ประวัติคู่นี้นะครับ ไฟแดง อินงามมีคุณโกวิท
เตี้ยกว่านิดหนึ่งโอ้โหดูนะครับอาวุธหนักหนักแรงด้วยกันแลกกันแบบนี้เดี๋ยว
ของเราแหมนัดเริ่มต้นพร้อมกับมีข้าวมันไก่ด้วยนะครับ น้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอาแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลและบริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณ
ชัชวาลชัยสุข ให้คะแนนสามท่านมีสุทันปลูกของแน่นอนครับชื่อมวยก็บอกอยู่แล้วครับ
ล้มแชมป์กับนักชก สหรัฐอเมริกาครับ เขาบอกว่าผู้ชนะนอกจากคาดเข็มขัดแชมป์โลกสองเส้นแล้วยังมีแชมป์ของเดอะโลกหนึ่งเดียวจากสุรินทร์ของประเทศไทยเรา
จะเป็นชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นรูปร่างครับ หมด
ไพรัตน์ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทที
ครับนี่เป็นคู่เอกนำรายการของเราครับมวยมันวันศุกร์ มุมแดงนี้อรรถพล ส.เพชรประธาตนะครับประเภทตื้อสะบั้นหันแหลกเลยครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับส่วนน้ำเงินนี่เอกสุรินทร์ศิษย์พนมทอง ฝีมือดีนะครับ วันนี้บูกับบุญวัดกันเลยครับหนึ่งร้อยวันไหนมาถอยนี่เป็นอรรถพลตัวปลอมครับตัวจริงต้องแบบนี้ครับเอกสุรินทร์ดัก แต่ว่าอย่าไปโดนเยอะนะครับไม้ไม้มันก็หักได้เหมือนกันครับ วงใน เหลือยกันอยู่ครับตีได้ไหมครับอรรถพล ลูกเนื้อเนื้อเน้นเน้นนี่อยู่นี่เชื่อว่าลุ้นกันถึงดีกาครับหมัดโอ้โหดักแทงเข้าไปครับในเกาะได้
เดินเข้าไปอรรถพลหน้าเปื้อนเลือดแล้วนะครับหน้าเปื้อนเลือดแล้วโอ้โหวันนี้รับรางวัลจากแอนตาซินีไปหลายกายนครับนี่ครับโอ้โหศอกมาเป็นระยะระยะเลยครับเอกสุรินทร์ครับ มาโมโหโมโหแล้วครับอรรถพลโมโหแล้วมาโอ้โหหมดยกที่สามครับ ผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยดีออกไซด์นะครับต้องขอขอบพระคุณครับ
เดินขยับเปิดเกมเลยนะครับอรรถพลพยายามจะเบียดปล้ำในแต่ว่ามาโดนเอกสุรินทร์นี่จังหวะขวางจังหวะล็อกไล่แขนแล้วก็กระทุ้งเข่านี่หนักๆทั้งทุกเม็ดเลยนะครับเอาละครับแบบนี้
เหนื่อยเหมือนกันครับ ดูในครับพยายามตั้งแขนแล้วนี่ครับ
โอ้อะอรรถพลครับ มา นี่แหละครับโอ้โหโดนบิดเหลี่ยมแล้วก็วางแข้งตามไปเลยครับโอ้โหดู มาตอนนี้ชักจะโมโหแล้ว
บอกนะครับโอ้ดูจังหวะการไล่แขนแล้วก็พลิกเหลี่ยมตอนนี้
เหนื่อยเลยนะครับอรรถพลครับ ว่าเจอโอ้โหวันนี้แก้แก้มาดีครับอ่ะในตีอ่ะล็อกได้ตีได้ครับ ยกขาตีมีศอกด้วยครับเอกสุรินทร์อ่ะโดนฟันไปเหมือนกันครับ อ่ะถ้าตีถ้าตีลำบากก็ต้องใช้หมัดใช้ศอกบ้างนะครับทางด้านอรรถพลครับ สิบวิปลายยกที่สี่ครับแข้งซ้ายซ้ายแข้งขวาสวนมาครับ อ่ะดอกสุดท้ายจะเป็นของใครครับมาหาเสียบคนละที มา
ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายนะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นนะครับเดอะสเปซขอน
ดูว่าเอกสุรินทร์เองก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
อ่ะต้องต่อยอย่างเดียวแล้วนะครับจังหวะลูกอื่นนี่ดูเสียเปรียบครบวงจรโอ้โห เหมือนจะมีแผลแตกแล้วด้วยนะครับน่าจะบริเวณกลางหน้าผากศอกกันหมัดไปครับเอาล้วงท้องมีศอกโอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะเข้ามวยแกหลวมครับอรรถพล ว่าพอ
นี้มาเปิดก๊อกใหม่แล้วเปิดก๊อกใหม่แล้วครับมา ยิงกำปั้นไปก็วืดดูครับเอกสุรินทร์โอ้โหกุมเลยครับฝ่ายน้ำเงินรัดกุมโอ้โหดูครับมากำปั้นกำปั้นกำปั้นมาที
นี่แหละครับนักมวยครับ อ่าโอ้โหดูวันนี้เอกสุรินทร์แกก็มา ทุกอย่างจริงๆครับ อ่าต่อยชุดหนึ่งก็เนี่ยครับ ไม่ยุบเลยนะครับวันนี้เอก
ใบสุดท้ายไปที่ ฝ่ายน้ำเงินครับเอกสุรินทร์ศิษย์พนมทองครับโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับชนะคะแนนอรรถพลสอเพชรพระธาตุไปแบบสุดหมา